ตลาดสมาร์ทโฟนสายเกมมิ่งราคาหมื่นต้นๆ ถือว่าดูเดือดมากทีเดียวเพราะว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับในช่วงเดือนก่อนเนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ย iQoo Z9 เปิดตัวในประเทศไทยกับราคา 12,490 บาท ในราคานี้เนี่ยได้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 แล้วก็ RAM 12 GB Storage 256 GB ก็ถือว่าโอเคมากทีเดียวนะครับแต่เวลาน่าตื่นเต้นก็ผ่านไปแป๊บเดียวเพราะว่า POCO เนี่ยเขาก็เปิดตัวรถต้นคอมาเลยกับ F6 F6 เนี่ยมีข้อได้เปรียบก็คือชิปที่เขาเปิดตัวมาสตาร์ทกับ Snapdragon 8s Gen 3 ซึ่งมันแรงกว่าแน่นอนนะ แต่ว่า RAM เนี่ยเขาให้ 8 GB แล้วก็ Storage ก็เท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยในส่วนต่างของราคาก็ต่างแค่ 500 บาท และแถม POCO เขาเปิดตัวมากับโปรโมชั่นด้วย ก็คือซื้อถูกกว่าราคาที่เปิดตัวในราคาช่วง Pre-order ช่วงแรกนะครับทำให้ iQoo เขาต้องแก้เกมลดราคาลงมาตามก็เหลือประมาณ 10,900 ประมาณนี้ถ้าโอ๊ตจำไม่ผิด ซึ่งในช่วง6เดือน6ที่ผ่านมาก็อาจจะหาโปรโมชั่นได้ต่ำกว่าหมื่น อันนี้แล้วแต่บุคคลนะว่าจะกดโค้ดได้โค้ดอะไรตรงไหนหรือเปล่าเนาะ อันเนี้ยก็เลยจะมาพูดรีวิวเกี่ยวกับ iQoo Z9 กันก็แล้วกัน เพราะว่าทางทีมงานของเราเนี่ยซื้อมาใช้งานเองแล้วก็หลังหักไปแล้วนะครับ เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ช่วงเปิดตัวก่อนที่ F6 เนี่ยจะเปิดตัวมานั่นเอง ราคาก็จะได้ราคาเต็มมาเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปพูดคุยกันว่าใช้มาแล้วชอบอะไรไม่ชอบอะไร จริงๆ เครื่องที่ทางทีมงานเราซื้อมาใช้นะครับเป็นสีดำนะ แต่สีที่โอ๊ตได้มารีวิวเนี่ยชื่อว่าสี Breeze Green สวยนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นแบบด้านนะ วัสดุเป็นพลาสติก ซึ่งสวยนะโอชอบคือจับแล้วแบบลายนิ้วมือมันติดยากมาก คือมันติดก็น้อยนะครับ แล้วก็pattern การวางต่างๆเนี่ยคุ้นตากันไหม มันเคยอยู่ใน iQoo 12 มาก่อน ก็คือดึง pattern เดียวกันมาใช้เลย ด้านล่างนะครับก็จะมีตำแหน่งของลำโพงพอร์ต Type C นะครับตัวนี้เวอร์ชัน2.0 นะไมค์แล้วก็ถาดซิม ด้านบนเนี่ยจริงๆมีลำโพงอีกอันนึงอยู่เป็นเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซ่อนเป็นลำโพงสเตอริโอสำหรับรุ่นนี้ ถาดซิมนะครับสามารถใส่นาโนซิมได้ 2 ซิม แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แล้วนะ ในเรื่องของดีไซน์หน้าจอกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดโอดูแล้วเนี่ยร่วมสมัยนะ Punch Hole Display ก็คือเจาะรูกล้องหน้าตรงกลางมาแบบนี้ แล้วก็จอถ้าดูจากขอบเคสขอบตัวเครื่องแล้วนะครับไม่ได้ยกตัวสูงเลย แทบจะเสมอไปแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราติดฟิล์มกันรอย แล้วก็ใส่เคสอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เคสจะดันฟิล์มได้ อันนี้ก็ต้องระวัง แต่ว่าเขาก็แลกมากับความสวยงาม เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับขอบจอทั้ง 4 ด้านบาง ถือว่าบางมากทีเดียว คางเนี่ยหนากว่าขอบด้านอื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คือถ้าเกิดไม่สังเกตจริงๆ ก็แทบจะไม่เห็นความแตกต่างนะทำมาได้ดีกว่าสมาร์ทโฟนในท้องตลาดทั่วๆไปใน range ราคานี้นะครับ แล้วก็คุณภาพของจอเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ AMOLED นะ 10 บิต 1.07 พันล้านสี แล้วก็เป็นจอ 144 Hz ด้วย และในเรื่องของความสว่างเนี่ยก็ 4,500 nit ที่เขาสามารถทำ peak มาได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับสำหรับหน้าจอเป็นไซส์ที่กำลังดีจับถนัดมือดีด้วยนะสำหรับการดูคอนเทนต์เนี่ยในแง่ของความละเอียดโอก็ให้เขานะ 1.5K นะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ แล้วก็ไซส์ก็อย่างที่บอกไป กำลังดีดูคอนเทนต์ก็เห็นชัดเจนดีเห็นป่ะละเอียดนะ เห็นไหมแต่เขาไม่ได้ให้ Dolby Vision มาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายก็เข้าใจได้นะเพราะว่ากับสมาร์ทโฟนราคาระดับนี้เนาะเขาก็อาจจะมีการลดสเปคบางส่วนลงไปบ้างเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ยไม่ได้ให้ Dolby
กลับบ้านไปคืนนี้
Atmos มา
แล้วใช้เวลากับครอบครัว
แต่เสียงก็ถือว่าดัง อันนี้คือเปิดดังสุดลำโพงสเตอริโอซ้ายขวามันมีความดัง
ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ จะบอกให้เราเตรียมใจสินะครับ
มีความมีมิตินะครับแต่เป็นมิติแบบเหมือนอยู่ในห้องกว้างๆโปร่งๆอาจจะไม่ได้ในเรื่องของเสียงเบสหรือว่าเสียงทุ้มเสียงต่ำอะไรสักเท่าไหร่
พอผมมา ลองคิดดู
ลืมไปเลยนะครับว่าในกล่องอันนี้เขาก็ให้อุปกรณ์เสริมมาเหมือนกันเนาะจริงๆเนี่ยที่ให้มาก็จะมี soft case นะครับเป็นแบบใสทั่วๆไปแหละ basic นะหยุ่นๆหน่อยใส่แล้วก็ถือว่ากระชับในระดับหนึ่งแหละโอเคลองแล้วนะต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จจะเป็น Type A to C สีขาวมีความหนาพอสมควรนะแล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ใหญ่ทีเดียวเพราะว่าตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์80 วัตต์ max เลยรองรับเต็มที่กับสเปคของเครื่องนี้เลยนะครับที่ชาร์จได้สูงสุดที่ 80 วัตต์อีกเรื่องที่จะบอกคือไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ซื้อมานะครับยังจะมีของแถมเป็นหูฟัง True Wireless อยู่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ทีมของเราไปซื้อมาเนาะมีหูฟัง True Wireless แถมมานะก็ดีนะครับถือว่าให้มาครบทีเดียวไปลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับการเชื่อมต่อนะครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยนะครับรองรับนะบลูทูธ 5.4 Wi-Fi 6 แล้วก็มี NFC ด้วยนะส่วน USB นะครับเป็นเวอร์ชัน 2.0 อันนี้คือข้อมูลของตัวเครื่องนะครับมากับ FunTouch OS 14 เนาะแล้วก็ Android เวอร์ชัน14 นะครับส่วนสเปคอื่นๆเห็นไหม Snapdragon 7 Gen 3 นะครับแล้วก็ RAM 12บวก12 ก็คือตัวเครื่องให้มา 12 แล้ว แล้วก็จะมี RAM Dynamic อีก 12 GB RAM ยืมตรงนี้เนี่ยไม่สามารถ adjust ได้นะครับ ว่าจะเป็น 4 6 8 12 นะครับทำได้แค่เปิดกับปิดเท่านั้นนะ ก็อันนี้ storage ความจุ 256 ส่วนการใช้งานกับ FunTouch OS 14 นะครับ ก็ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับความเป็น vivo ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไอคอนนะ Panel Movement Animation ต่างๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือตัวอะไรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามองเห็นนะ ไม่ได้เล็กเกินแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ สำหรับตัวสเปคนะครับ ตัวนี้มากับ Snapdragon 7 Gen 3 Antutu 800,000 ตัว GPU กับ CPU 206,000 กับ 205,000 ที่อยากให้ดูก็คือในเรื่องของความร้อนตอนที่เราทำ benchmark นะครับ เห็นไหมจาก 35.7 องศาเนี่ย ขึ้นมา peak สุดถึงแค่ 39.8 องศา แล้วก็พอ test เสร็จน่ะก็ลดลงมาที่ 38.4 องศา ความร้อนเนี่ยที่เกิดขึ้นประมาณแค่ 4 องศาเท่านั้น เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามี Vapor Chamber มานะครับ ก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ นั่นหมายความว่าความร้อนตัวนี้ถือว่าจัดการได้ดี ส่วน storage นะครับเรา test มาแล้วเห็นไหม sequential read นะ1,100 write อยู่ที่ 849 ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขา UFS 2.2 คือจริงๆ คาดหวังว่าน่าจะดีกว่านี้แหละนะ ถ้าให้มาอีกนิดนึง ก็น่าจะประทับใจมากกว่านี้ ตรงนี้ก็จะมีผลในเรื่องของการเรียกแอป run แอปนิดหน่อย กล้องนะครับ กล้องหลังของเขานะ Dual Camera ให้มาด้วยกัน 2 เลนส์ครับ เลนส์แรกความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 882 นะครับ ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยจะเป็น Depth Sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเมนูกล้องเข้ามาเนี่ย จริงๆก็เมนูก็basic พื้นฐานนะครับ โดยที่การถ่ายรูปแบบปกติเลยเนี่ยก็จะมี 2 ระยะคือ 1x กับ 2x โดยที่เราสามารถปรับได้อีก 2 รูปแบบนะครับ เป็นสไตล์ก็คือจะมีสไตล์ Black and White แล้วก็จะมี Vintage Film นะครับ ก็จะมีโลโก้ มีสัญลักษณ์ iQoo ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนฟิลเตอร์ที่ให้มาก็ให้มาพื้นฐานนะ ออกแนวโทนฟิล์มเนาะ เป็นฟิลเตอร์ฟิล์มต่างๆเนี่ยอย่างลองถ่ายดูแล้วนะครับ ก็สามารถ snap ได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ preview ได้แทบจะทันทีเลยนะ ต่อมาโหมด Portrait ครับ Portrait เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือสามารถถ่ายได้ 2 ระยะเลยทั้ง 1x และ 2x และอีกอย่างหนึ่งคือมีสไตล์มาให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ต่างๆ ที่เราจะคุ้นๆกันเคยเห็นใน vivo มาแล้วเนาะเขาก็มาใส่ใน iQoo ด้วยนะครับ เป็นสไตล์เพิ่มเติม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Beauty อันนี้พิเศษมากคือกล้องหลังเนี่ยสามารถปรับ Beauty ได้ด้วยนะครับ ปรับได้ละเอียดทีเดียวเห็นปะ ผิวหน้า shape ใบหน้าต่างๆ ซึ่งปกติแล้ว shape พวกนี้จะปรับได้เฉพาะกล้องหน้า อันนี้เขาใส่กล้องหลังมาให้ก็ลดทีเดียว แล้วก็ Pre-sure นะครับก็จะเป็นการกำหนดท่า pose ต่างๆ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรา pose ไม่เป็นเราก็อาจจะเปิดไกด์ขึ้นมาก็ได้จะเป็นรอยประขึ้นมาให้แบบนี้นะ ก็สามารถปรับได้ครับ ถ้าเกิดเรา pose ไม่เป็นนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมา Night Mode นะครับ Night Mode ก็ได้ 2 ระยะเลนเหมือนกันนะครับ 1x แล้วก็ 2x นะครับ แล้วก็ Snapshot อันนี้ก็เป็นการ snap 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 ทั่วไปแหละนะ ไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษมากนะ แต่ที่โออยากให้ดูคือวิดีโอนะครับสำหรับงานวิดีโอเนี่ยได้ 4K 30 เฟรมเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดกันสั่นแบบ Ultra ก็จะลดความละเอียดลงมาที่ 1080 30 เฟรมนะครับ ก็อยากให้มือนิ่งๆนิดนึงเวลาถ่ายวิดีโอแล้วกันเนาะ และเช่นเดียวกันครับในโหมดวิดีโอเนี่ยเรายังสามารถปรับ Beauty วิดีโอได้ด้วยนะเริ่มตั้งแต่ LUT ก่อนละกันนะ อันนี้ LUT เนี่ยเป็น LUT สำเร็จรูปที่เขามีมาให้ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ใส่เลย แล้วก็ใส่แล้วยังสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ อยากให้ LUT อยู่ระดับไหนนะบางคนใส่บางๆก็สวยแล้วอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Beauty Beauty ก็ปรับในวิดีโอได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Beauty ในโหมดวิดีโอเนี่ยความละเอียดก็จะลดเหลือที่ 1080 30 เฟรมนะครับ เป็น fix ของเขาเลย ค่า F ก็ปรับได้นะ ก็คือถ่ายวิดีโอเบลอฉากหลังได้ เนี่ยเบลอได้ ก็แล้วแต่เลยว่าจะไป adapt กับงานประเภทไหนนะครับ ต่อมาการถ่ายความละเอียดสูงนะ 50 ล้านอยู่ที่ More นะครับ กดเข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดเรากดถ่ายไปแล้วสำหรับโหมด 50 ล้านเนี่ย อาจจะต้องรอประมวลผลเล็กน้อยอ่ะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าช้ามากนะ เมื่อกี้มันแบบโหลดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถถ่ายได้แล้วนะ ส่วนอื่นๆก็จะมี Dual View Time Lapse Slow Motion โหมด Pro โหมด Ultra HD Document ก็คือจะเป็นการถ่ายเอกสารนะ โอแวะโหมด Pro นิดนึงแล้วกันนะครับว่าปรับอะไรได้บ้างนะสำหรับโหมด Pro เนี่ยก็จะมีการปรับค่าชดเชยแสง ISO นะครับShutter Speed นะคะ White Balance อันนี้ก็จะเป็นพวกโฟกัสต่างๆนะแล้วแต่เราปรับแบบบางทีเราอยากจะแบบปรับหน้าชัดหลังละลายแบบ manual ก็อาจจะปรับตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วยสำหรับโหมดนี้นะครับ อันนี้สำหรับกล้องนะกล้องหลังก็มีประมาณนี้ครับ แต่ที่เราจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับเวลาเราถ่ายรูปมาแล้วเนี่ย สมมติว่า นี่โอ๊ตไปถ่ายรูปเล่นมา อยากจะปรับแต่งแล้วก็สามารถไปปรับแต่งได้ ถ้าเกิดนี้เป็น portrait ปรับ bokeh ได้ ก็ปรับความเบลอความอะไรได้แตะได้เลยง่ายๆ กับอีกส่วนหนึ่งคือ เราสามารถไป edit เพิ่มเติมได้นะครับ การ edit เนี่ย adjust ได้หลากหลายมากนะ อันนี้ก็เป็น adjust พื้นฐานก่อนเนอะปรับ sharpen ปรับ highlight contrast อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรับได้เลยหรือ doodle ก็จะมีการวาดเขียนก็จะเพิ่มความ creativity ความน่ารักสดใสเข้าไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็น beauty ถ้า beauty เราอาจจะถ่ายโหมดแบบปกติมาก่อน แล้วมาปรับ beauty ทีหลังก็ปรับได้เช่นเดียวกัน อย่างสมมตินี้ปรับได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะ ส่วนฟิลเตอร์นะครับ ก็ปรับทีหลังได้ อันนี้จะแตกต่างจากตอนถ่ายรูปเมื่อกี้ เมื่อกี้จะออกแนวฟิล์ม แต่ถ้าเกิดฟิลเตอร์ปรับทีหลังเนี่ย จะเป็นแนว beauty นิดนึง จะมีความใสความอะไร หรือ food ก็มี night คือเป็นฟิลเตอร์ที่เราอาจจะเคยเห็นกันแบบผ่านแอปที่ 3 แล้วนะ third party แล้วแอปภายในก็มีได้เลยนะครับ เพิ่ม text เพิ่มโมเสสเพิ่มสติกเกอร์นะครับ border erase อันนี้ก็สมมติถ้าเกิดเราต้องการลบบางอย่างเราลองลบแกล้งๆก่อนแล้วกันนะ เนี่ยก็จะลบได้แต่ว่าต้องดูพื้นผิวที่มันเป็นผิวเรียบๆหน่อยมันจะเนียนกว่านะครับ อันนี้บอกตรงๆนะแต่ก็ลบได้เอาลองแล้วช่วยได้บางอย่างเหมือนกัน Light Effect เพิ่มให้ภาพดูมีอะไร ย้ายไฟย้ายอะไร ปรับทำให้มันมีflare มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาของเมนู เพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยโอ๊ตออกไปถ่ายมาแล้ว แต่ภาพที่ได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเป็นไง ไปดู เรื่องกล้องนะครับ จากที่เราเห็นกันแล้วว่าคลิปวิดีโอเนอะที่ถ่ายมาเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่สั่นนิดๆนะครับกับบางส่วนที่มันนิ่ง เพราะว่ามันมี2 point ด้วยกัน point แรกคือระยะเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยมีระยะเดียวนะครับ 1x ทำให้เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บ landscape ได้กว้างมากนะกับ2เลยคือการเปิดการสั่นเนอะคือ OIS เนี่ยไม่มีมาให้นะครับ มีการสั่นแบบดิจิตอลซึ่งตอนไม่เปิดสามารถถ่าย 4K ได้แต่พอเปิดแล้วความละเอียดจะลดลงอยู่ที่ 1080 30 เฟรม ก็จะได้ความนิ่งมากขึ้น แต่ความละเอียดก็จะลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แลกกันมา ส่วนการถ่ายภาพเนี่ยถ่ายในสตูเป็นสิ่งที่ประทับใจนะ ถ่ายคนออกมาได้สวยนะครับ portrait ดีเลย แต่พอออกมาสภาพแสงที่เป็น outdoor หรือว่าสภาพแสงที่มาตามห้างที่มันมีความแปรปรวนนิดนึงเนี่ย ก็อาจจะมีคุณภาพที่โอ๊ตรู้สึกว่ามัน drop ลงไปบ้างในเรื่องของผิวนะ มันจะไม่ได้สวยขนาดเหมือนอยู่ในสตูขนาด นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือโอเคระยะ 1x เนี่ยอาจจะต้องกะระยะนิดนึงเวลาถ่าย landscape หรือภาพกว้างแต่ถ่ายคนเนี่ยก็ distortion มันน้อยก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ได้มา อันนี้ก็ต้องเลือกการใช้งานตามความเหมาะสมแล้วว่า คุณจะถ่ายในลักษณะไหน อาจจะต้องมีการเดินนิดนึงนะครับกะเฟรมนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะกับมือถือที่เน้น gaming แบบนี้ หลังจากที่เห็นภาพถ่ายน่าจะคิดเหมือนกันกับโอ๊ตนะครับว่าเขาเป็นมือถือ gaming ตัวหนึ่งที่ถ่ายคนออกมาได้สวยทั้งปรับแต่งได้ก่อนถ่ายและหลังถ่ายคือเราทำได้หมดเลยนะครับอาจจะมีเหมือนกันสำหรับระยะเลนส์ที่ไม่ได้มี 0.6 มาให้ทำให้บางทีเราเก็บภาพ landscape มุมกว้างเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงส่วนงานวิดีโอนั้นเนี่ยถ้าอยากให้พึ่งพาได้จริงๆแบบพอถ่าย vlog ได้เนี่ยแนะนำว่าเปิดเป็น Full HD 30 เฟรมแล้วก็เปิดการสั่นพิเศษไปนะน่าจะช่วยได้ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยแนะนำเพราะว่าให้เป็นช็อตนิ่งๆดีกว่าถ้าจะถ่ายแบบ 4K อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวต่อมามาดูเรื่องการเล่นเกมกันบ้างนะครับสำหรับการเล่นเกมจริงๆไม่มีอะไรต้องน่ากังวลหรือน่าเป็นห่วงเลยเพราะว่าเอาเล่นทั้งหมดด้วยกัน3เกม ROV Call of Duty แล้วก็ Genshin Impact ROV เนี่ยผ่านฉลุยนะครับปรับกราฟิกเป็นระดับสูงทั้งหมดแล้วก็เป็นโหมด High Frame Rate ด้วยคือจังหวะเล่นจังหวะบวกอะไรอย่างเงี้ยปกติมากนะครับไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลในเกมนี้ต่อมาเกมที่2สำหรับ Call of Duty เป็นเกมแนว Shooting นะครับเป็นแนวยิง FPS นะครับเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่า Touching ถือว่าตอบสนองได้ดีอันหนึ่งที่เราชื่นชมแล้วกันสำหรับเกมนี้เนอะไซส์หน้าจอแบบนี้กับมุมแบบเหลี่ยมๆแบบนี้โอ๊ตมองว่ามันกำลังพอดีกับนิ้วเลยสำหรับของโอ๊ตนะมันถนัดจับถนัดดีแล้วก็การควบคุมทำได้ดีนะครับโอ๊ตปรับกราฟิกเป็นระดับสูงเหมือนกันแล้วก็ frame rate ระดับแบบสูงไปเลยนะครับก็เล่นได้จนจบเกมเล็งได้ยิงได้ค่อนข้างแม่นนะครับแล้วก็การเล็งเนี่ยถือว่าควบคุมได้ตามนิ้วของเรานะไม่มีเหินไม่มีแบบคุมปืนแล้วแบบปืนสะบัดอะไรแบบนี้คุมได้ค่อนข้างแม่นสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็เกมที่3 Genshin Impact เกมนี้เข้าไป default ของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับ low นะครับแต่ว่าโอปรับเป็น High Frame Rate ก็คือเปิด 60 เฟรมแล้วก็ปิด Motion Blur ไประหว่างเล่นใน Open World สามารถเดินเหินได้ปกติเลยเข้าลงดันก็สามารถเล่นได้โดยที่ทั้ง3เกมโอสรุปแบบนี้แล้วกันว่าเล่นได้แบบไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแต่อาจจะไม่ได้ปรับได้สุดเหมือนกับ Genshin Impact นะที่แบบว่ากราฟิกแบบสูงสุดเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่วนความร้อนที่เกิดขึ้นทั้ง3เกมถือว่าควบคุมได้ดีนะครับความร้อน Genshin Impact เนี่ยสูงสุดอยู่ประมาณ56 องศานะแต่ว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็51 52 ประมาณนี้แล้วพอออกจากเกมเนี่ยคือความร้อนเขาก็แผ่กระจายได้รวดเร็วนะมันค่อยๆ cool down กลับมาอยู่ในแบบไม่เกิน50 องศา40 ปลายๆ40 กลางๆประมาณนี้ถือว่าเขาทำได้ดีในเรื่องของความร้อนและอย่างนึงที่ต้องเสริมนะครับการเปิดระบบสั่นอะทำให้เราแบบเป็น 4D อะนะคะเวลาเล่นเกมที่ปรับได้ก็จะมีตัว Call of Duty นะเวลาเรายิงก็จะมีสั่นกึกๆกับ Genshin Impact เวลาเราปล่อย skill เนี่ยก็จะมีการสั่นก็เป็นการเพิ่มอรรถรสได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นการเล่นเกมที่เขาก็ทำออกมาได้ดีเพราะว่าเขาเป็นมือถือ gaming อะเนาะ สรุปแล้วนะครับสำหรับ iQoo Z9 นะตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมาแล้วรู้สึกทำออกมาได้ดีในหลากหลายมิติ เอาอันแรกก่อนความสวยของเขามันหลุดฟอร์มความเป็นมือถือ gaming ไปเหมือนกันนะ มันดูเป็นมือถือไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปนะครับ แล้ว ข้างในก็แรงด้วยกับชิป Snapdragon 7 Gen 3 ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เพราะทำออกมาตอบโจทย์จริงๆ และการถ่ายรูปก็เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นสาย gaming จริงๆ จะรู้ว่าถ่ายรูปคนออกมาไม่ได้สวย แต่อันเนี้ยถ่ายคนออกมาได้สวยเหมือนกับตระกูล vivo V Series อะไรแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบเล่นเกมและก็ชอบถ่ายรูปด้วย ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์ หรือเป็นคุณผู้ชายที่ชอบเล่นเกม ไปเลือกสีดำก็ได้ ก็จะมีความแบบเข้มแข็งหนักแน่นขึ้นมา ขณะเดียวกันคุณก็สามารถถ่ายรูปในชีวิตประจำวันได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมแล้วทำราคามาหมื่นต้นๆระดับนี้ทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็น่าชมเชยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากใช้งานจริงจังแล้วเคสที่แถมมาไม่โอเค ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วผ่านช่องทางออนไลน์ คือทางทีมงานเราสั่งซื้อมาแล้ว แล้วก็หาได้ไม่ยากหรอกนะครับ ก็สามารถหาได้ ส่วนราคานั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าหมื่นกับ900 หรือ11,000 มันแพงเกินไป โปรเขามีอยู่เรื่อยๆ ก็ลองช้อนกันดูตามช่วงระยะเวลาครับ ก็มีให้หากันแหละ อาจจะเจอได้ต่ำหมื่นนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้นะว่า iQoo Z9 เขามีดียังไงถือว่าลงตัวมากๆทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ